เลือดออกเต็มหัวเลย เอาคุณแม่ครับคุณแม่
โอ้เสียตา
อันพระคุณแม่
เหมือนนี่เลยเหมือนอาซิมอ่ะมันมีอาซิมอ่ะโกนหัวให้ลูกอ่ะเลือดมันโดนอุบัติเหตุมาเลย
เต็มหัวเลยวะ
เต็มหัวโคตรเยอะเลย
ลูกนี้ร้องไม่ใช่เลยใช่ป่ะร้องแสบ
อืม
ไม่ได้บอกซะหน่อย
อ๋อ
อย่างเดียวต่อที่เหนื่อยเนาะ
เอาละเอาละเริ่มสั่นละคนโกนเริ่มสั่นละ
ไปลากหัว
เอาคิ้วไว้เอาคิ้วไว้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 
นี่ไง
เอากิ้วไว้ข้าง
อ้าวเหี้ยน้ำผมอีก โอ้โห
อย่าไปให้หัวกอ่ะขี้ขี้แบบน้ำหน่อย
นะโจบริใจน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้อาบน้ำนี่แหละ
สปีมันมีน้ำอ่านนะ
ยังมีละระวามีด้วย
น้ำไหล
น้ำไม่ไหลด้วย
เอ๊ะเขาเป็นหยังนะแบบเปิดหน้ามาแต่
ครับ
น้ำลุกเครื่องลุก
ยุ่งละ
อ้าวเฮ้ยคิวล่ะ
มา
ฟังหน่อย.